ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อ แอร์ภัณฑิลา คลอดลูกสาว น้องทิล่า โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพแรกและได้ระบุข้อความว่า DAY1 เบบีทิล่ารายงานตัวค้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม bunnytila เครื่องหมายสี่เหลี่ยม babytila เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ่อแอเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยม bunnyaire และในเวลาต่อมา ดีเจมะตูมนั้นก็รับขวัญหลานสาว น้องทิล่า โดยได้ระบุข้อความว่า เอาทองมารับขวัญหลานคนล่าสุดประจำแก้งคลอดง่ายร้องดังโตมาให้ลุงมะตูมปวดหัวแน่นอนทรงนี้ยินดีกับเพื่อนรักที่สุดมีความสุขมากๆนะแอร์ไอหลานโตเมื่อไหร่ขายทองมาเลี้ยงลุงมะตูมคืนด้วยนะ 555,555 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บีตีล่าและที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อล่าสุดแก๊งสตรอเบอรี่ชีสเค้กทุ่มรับขวัญหลานสาว น้องทิล่า ลูกสาว แอร์ภัณฑิลา หลังคลอดโดยแก๊งพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กรายการวาไรตี้บันเทิงที่เคยโด่งดังเมื่อประมาณ 16-17 ปีที่แล้วซึ่งถึงแม้รายการจะปิดตัวลงและพิธีกรทุกคนก็แยกย้ายกันไปเติบโต งานนี้ทุกคนก็ได้มาเจอในวันคลอดหลานสาวคนล่าสุดของแก๊ง งานนี้บรรยากาศจะอบอุ่นเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมร้อมกันเลย